คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมดาบโอดาจิ ซึ่งมีความยาวถึง สอง เมตร ถึงเคยเป็นอาวุธหลักในการจัดการทหารม้าในยุคโบราณ โอดาจิไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาดาบญี่ปุ่น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่งในการต่อสู้กับทหารม้า ด้วยความยาวเฉลี่ยระหว่าง ร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย เซนติเมตร โอดาจิสามารถตัดผ่านเกราะและม้าได้ในครั้งเดียว การใช้โอดาจิในสนามรบต้องใช้ทักษะและพละกำลังอย่างมาก นักรบจำเป็นต้องฝึกฝนเป็นเวลานานเพื่อควบคุมดาบที่หนักและยาวนี้ นอกจากนี้โอดาจิยังมีน้ำหนักเฉลี่ยถึง สองถึงสาม กิโลกรัม ซึ่งหมายความว่าการแกว่งดาบนี้ต้องใช้พละกำลังมหาศาล แหล่งข้อมูลหลายแห่งระบุว่าโอดาจิถูกใช้อย่างแพร่หลายในยุคสงครามเซนโกกุ ความยาวของดาบทำให้นักรบสามารถโจมตีจากระยะไกล และเอื้อมไปถึงทหารม้าที่วิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง ในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้วิธีใช้โอดาจิอาจเทียบได้กับการฝึกฝนเพื่อควบคุมและจัดการกับสิ่งที่ใหญ่และซับซ้อนในชีวิต การใช้โอดาจิแสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างทักษะ ความพยายาม และความอดทนที่น่าทึ่ง